นักดนตรีนะครับเนาะ ลำดับต่อไปจะเป็นการโชว์วงหรือว่าโชว์การเต้นของทีมงานน้องนางหางเครื่องนะครับ
อันหมอลำหมอลำมาต้องโชว์โดนได้ละเอาน้อยๆเอาน้อยๆว้ายบ้านแม่เน้นเต้ยแบบกระชับกระชับบ้านน้าแบกไหมลูก
เอาไปยังเครื่องหน่อยแต่ครับ เน้นเต้ยบ่ครับ
จ้า
ได้เลยครับ
บ้านน้าแบกเด้อ
ครับ แฟนเพลงพี่น้องผู้มีเกียรติครับแปดปีที่สร้างสรรค์แปดปีกับความบรรลัย
เออเออ
แปดปีที่กินภาษีประเทศไทย แปดปีที่ไล่ยังไงก็ไม่ออก
เกี่ยว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผู้ว่านังล่องผู้ว่านังกูทั้งหน้าเด้ผู้ตู่ผู้เกี่ยวเด้
ห้วยห้วยบ่
แล้วแต่หนีเฮา
บ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกัน
เกี่ยว
บ่เกี่ยวกันเพิ่นยุบสภาแล้วบ่เกี่ยวกัน
ว้าย หากินแม่มึง
มันบ่แม่นจักสันดอกมุเจ้าอย่าไปย่านหลาย
ย่านตัวกูย่านติดคุก
ห้วยตีกับตีน้ำกันตัวเดี๋ยวนี้ยันเนี่ย
กูติดตัวโป๊ปากเนี่ยมึงกระจงมุตูไว้ให้ไปประกันสู้ออกได้เปียง
มันบ่แม่นจังสันซะเลยเดี๋ยวนี้
มันไปจักได้
อันแปดปีนี่คือคณะของหมู่หนูนี่ตั้งมาแล้วแปดปีแม่จ้า
โอ้ ว่างหมอลำสูนี่ตั้งมาแล้วแปดปี
แม่นค่ะ
หมอลำโคตรเมียงยังตั้งพร้อมรัฐบาล
ว้า
อีห่านี่กันจิตฟาดเอาจักบาทได้แล้วนี่แม่ เย้า
โปวดพ่อเว้ย
กะจะพ่อวงสูมันบ่เจริญ
คิดเที่ยงในแม่บอกอย่างกันไง
ขอต่ออีกจักสองปีจะเริ่ม
สาว
เนี่ยนี่
ปีนี้เห็นไหมปีพี่ไส้ปีหน้าให้กูไปล่ำไงกูเบ้าเรื่องหมอลำ
อันพ่อใหญ่
พ่อใหญ่พองบอก
โอ้ยเย่ก็ได้ขนาด
เออ
เดี๋ยวเบิ้งหางเคียงเจนจะเข้ากันนะจ๊ะเนาะ
เอาหน่อยๆได้หลาย กระซับกระซับ
เอาแน่นอนบ่
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ถ่ายข้างหลังคุณ
ว้ายอย่าเมาเลยเถอะ
แฟนเพลงพี่น้องผู้มีเกียรติครับถึงเวลาแล้วครับขอนำพาทุกท่านมาพบกับทีมงานน้องนางหางเครื่องได้ณบัดนี้เชิญครับ
กูเป็นใจบ่ดีจังไหนกู นี่หยังมันหัวเห็นหยัง มึงหัวหยังอีน้อย
เอา
และก็ผ่านไปสำหรับโชว์หางเครื่องครับ
นี่หยังก่อ
ไม่หยังอีหยังลิ้นแหลกไป เกียร์มันกูง่วงมาบ่ทันไหม
หางเคียงออกมาหรอบ่
กูขึ้นมาสิมันหางเคียงหรอมั้ง
ไม่
คันว่าเป็นหางเคียงกับจอนฟอนมาบูออกมา
อีหลาหางเคียง ออกมาแล้วติ อีน้อย
โอ้ยเนาะมา
น้อย
อันบักพิธีกร กูขอเบิ้งหางเคียงกูไม่ได้ขอเบิ้งลิงใส่กระโปรง
เอาลูกครึ่งนะครับนี่
ลูกครึ่ง
เออ
เครื่องหยัง
เครื่องคดเครื่องลิ่งแล้วบ้าง